ความงาม ในพุทธศาสนา ท่านแบ่งขั้นแบ่งตอนไว้ เป็นสามอย่าง ที่เรียกว่า ศีลสมาธิปัญญา ดังคำที่ท่าน อธิบายว่าอาทิกัลยาณัง งามเบื้องต้นได้แก่ศีล มัชเชกัลยาณัง งามเบื้องกลาง ได้แก่สมาธิ ปริโยสานกัลยาณัง งามที่ที่สุด คือได้แก่ปัญญา ท่านว่าอย่างนี้ ความงามในศาสนา มันแตกจากความงามของโลก โลกเขาถือกันว่า รูปสวยรวยทรัพย์ จึงเรียกว่างาม แต่ว่าความงามในศาสนา ไม่ใช่อย่างนั้น รูปสวยไม่สวยก็ช่าง แต่มีศีลเป็นเครื่องอยู่ มีศีลเป็นเครื่องประดับ มีสมาธิเป็นเครื่องประดับ มีปัญญาเป็นเครื่องประดับ นั่นเรียกว่าความงาม มันจะงามได้ยังไง ศีลสมาธิปัญญาเป็นตนในตัวอะไรจะงามได้ยังไง ขอให้ลองคิดดู ไม่มีตัวมีตนแหละศีลสมาธิปัญญา แต่ว่าไม่มาสวมเข้าในตัวคนเท่านั้นน่ะ มันงามเอง อธิบายถึงเบื้องศีลเบื้องต้นที่ว่าอาทิกัลยาณัง ศีลเป็นของงามเบื้องต้น ศีล เรียกว่า ปกติ ศีลาศีลาก็คือว่า ก้อนหินนั่นเอง มันปกติทุกอย่าง ปกติในที่นี้ ไม่ได้หมายความเหมือนกับก้อนหินจริงๆอย่างท่านอุปมาต่างหาก ที่ว่าก้อนหินนั่น คือปกติไม่กระทำความชั่ว คนเราเกิดขึ้นมา ไม่ใช่มาทำความชั่ว ปกติไม่ได้เกิดมาทำความชั่ว ทำมาหากินเลี้ยงชีพโดยสุจริต แต่คนเรานั้น มันกิเลสเขาครอบงำ จึงสามารถทำความชั่วได้ประการต่างๆมันเลยไม่ปกติเสีย ศีลาศีลาแปลว่าปกติ นักปราชญ์เจ้าทั้งหลายท่านสรรเสริญ โดยอรรถบาลีท่านว่าไว้ว่า ศีละศีลา แปลว่าปกติ คือไม่ทำความชั่วนั่นเอง ศีละมีอรรถสี่ประการ ศีลัตโถ โทลอลิง เรียกว่าศีลา สีตัดโถ ด้วยอรรถว่าเย็น สีสัตโถ ด้วยความว่าด้วยอรรถว่าสูง สีรัตโถลอลิง ให้รอรักษา โดยอรรถว่าเป็นของสูง ที่อรรถอธิบายนั่นว่า สี ลัตโถอธิบายมาแล้วเป็นปกติ ปกติกายวาจาใจ ไม่ทำความชั่ว เรียกว่าศีลโถ สีสัตโถเป็นของเย็น ถ้าผู้ใดเอาศีลนี่ไปไว้ในตัวแล้ว เย็นทั้งตัวของเรา และเย็นทั้งคนอื่น คนที่คบค้าสมาคมกับตัวของเราก็เยือกเย็น เราก็เยือกเย็น เย็นด้วยเหตุที่ว่า ไม่มีการลักการขโมยการฉ้อการโกง การฆ่าสัตว์ชีวิตไม่มีทั้งนั้นน่ะ งดเว้นจากศีลห้างดเว้นจากข้อห้าไอ้ข้อห้ามห้าประการแปดประการแล้ว ภายในเย็นหมด ที่ไม่เย็นนั่นคือว่าไม่มีสติ ไปไหนก็เดือดร้อนกลัวได้เขาจะลักจะขโมยกลัวให้เขาจะฆ่าจะแกล้ง กลัวทุกอย่าง บ้านเมืองเรานี้เดือดร้อน แม้จะลงจากบันไดไป ก็เดือดร้อน เพราะเหตุไม่มีศีลนั่นเอง ไปไม่ทราบว่าจะถูกฆ่าถูกแกล้งไม่ทราบว่าจะถูกทำร้ายโดยประการต่างๆ เดือดร้อนวุ่นวายไปหมด เพราะเหตุไม่มีศีล ถ้ามีศีลเสียอย่างเดียวแล้ว หมดเรื่อง ความเดือดร้อนไม่มี มีแต่ความเย็น ตัวของเราก็เย็น คือไม่คิดอิจฉาริษยาพยาบาทอาฆาตใครทั้งหมด คนอื่นก็เย็น อยู่ด้วยกันก็เย็นหมด บ้านเมืองวุ่นวี่วุ่นวายอย่างนี้เพราะเหตุไม่มีศีลนั่นเอง ยังมีหนำถือกันซ้ำว่า คนที่มีศีลนั้นเป็นคนครึก ไม่ทันสมัยโน่นไปมันอีก มันทันสมัยเขาก็เพราะเหตุมันเดือดร้อนนั่นเอง มันจะไปทันสมัยเขา เพราะคนเรานั่นน่ะ มันเดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวาย เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ มันต้องเดือดร้อนไปด้วยกัน เขาว่าฆ่าก็ฆ่าเขาว่าแกงก็แกง เขาดื่มสุรายาเมาก็ต้องดื่มกับเขา เขาว่า เขาตีเขาต่อยก็ต้องตีกับเขา อันนั้นมันยังค่อยทันเขา แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น อันนั้นมันล่าสมัยไปเสร็จแล้ว ลองดูถ้าหากมีศีลอย่างที่ว่านี่นะ บ้านเมืองจะเป็นยังไง จะอยู่เย็นเป็นสุขไหม แล้วทุกคนเกิดขึ้นมาต้องการความสุขไม่ใช่หรือ แล้วมาทำวุ่นวายกันมันจะสุขที่ไหน ถ้าหากมีศีลเสียอย่างเดียว ตำรวจก็ไม่ต้องมีผู้พิพากษาก็ไม่ต้องมีศาลก็ไม่ต้อง มี เรื่องเจ้านาย ฝ่ายบริหารปกครองไม่ต้องลำบาก ทำผิดก็บอกว่าผิดตรงๆซะ ทำถูกก็บอกว่าถูกตรงๆซะ ไม่ต้องตั้งทนายความ ตั้งทนายความกันซักไซ้เรียงจี้กันจนกระทั่ง ไปไม่ได้จึงค่อยยอมรับสารภาพถึงมานั้นก็ยังไม่ยอมรับซ้ำ ติดคุกติดตารางก็ยังหาว่าเขาเสียโทษอยู่ซ้ำ มันเป็นอย่างนี้มนุษย์ชาวโลกของเรา ท่านเรียกว่าสีตโถนั่น เป็นของเย็น สีตโถ เป็นของสูง มนุษย์คนเราในยากที่จะเอื้อมถึง ก็เพราะเหตุนี้แหละ มันอยู่สูงเหลือ ที่เราจะยื้อถึง ชีรัตโถเป็นของวิเศษสูงสุดเมื่อสูงมันก็ของวิเศษสิ อันนี้โดยอัดมีสี่อย่าง มันงามอย่างนี้ เรียกว่างามเบื้องต้น คันหากว่าเรามีศีลแล้ว เข้าที่บานนี้แหละ มันจะงามไหม รับรองว่าทุกคนต้องงาม สุภาพเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง งามรูปงามกาย เป็นของเปื่อยเน่าปฏิกูลตายเป็น งามศีลงามธรรม ตายไม่เป็น พระพุทธเจ้าและอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ท่านงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ยังมีคุณ ความดีของท่าน ตลอดยืดยาวจนป่านนี้ ใครไหว้ใครสักการะบูชาเคารพนอบน้อมนับถือ ก็ยังไม่จืดจาง คนผู้นั้นย่อมงามไปตามท่าน กราบไหว้ก็ต้องงามตามท่าน เคารพนับถือบูชาก็ต้องงามตามท่านปฏิบัติตามท่าน งามทุกอย่าง มันนี่เรียกว่างามเบื้องต้น อาทิเบื้องต้นแท้ๆทีเดียว งามท่ามกลางคราวนี้ คือสมาธิ ทำจิตให้เยือกเย็น สงบอยู่กับที่ ไม่คิดอิจฉาริษยาไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญ มีเมตตาปราณี เอ็นดูสงเคราะห์สงหาเรื่องกันและกัน ความสม่ำเสมอของ จิต อันนั้นทำความงามให้เกิดแก่ตัวของเรา เมื่อเกิดแก่ตัวของเราแล้วคราวนี้คนอื่นก็ อดที่จะทำตามไม่ได้ ต้องสงบตาม ความงามในท่ามกลาง ต้องงามมาจากศีลซะก่อน งามเบื้องต้นซะก่อน มันก็ต้นไม้คณะปลูกเอาพันธุ์ดีๆมาปลูก มันขึ้นไปมันก็งามต้นมันก็งาม มันขึ้นแล้วต้องงามเบื้องต้นงามเลย เป็นลูกเป็นผลก็งามทั้งนั้นเลย มันมัชเชกัลยา มัชเชกัลยาหนังงามในท่ามกลาง งามที่สุด งามด้วยปัญญา คือฉลาดเฉียบแหลมรู้เท่ารู้รอบรู้เรื่อง รู้จักผิดจักถูกรู้จักดีจักชั่ว ย่อมทำแต่สิ่งที่ถูก ย่อมว่าทำเลอะเทอะเหลวไหล ประคองจิตใจของตนไว้ในอยู่ในทางที่ชอบประกอบในทางสุจริต ถึงแม้จะเข้าหมู่เข้าคณะเข้าสังคม ก็รู้จักกาลเทศะ รู้จักประมาณตน สมควรแก่ฐานะของตนโดยประการใด ย่อม งาม ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่างามในที่สุด งามอีกในหนึ่ง ที่เรียกว่างามในพุทธศาสนา อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปโยสานะกัลยาณัง งามเบื้องต้นทำกลางที่สุด พุทธศาสนานี่นั่น ต้องมีเครื่องประดับ เอาศีลนั่นน่ะมาไว้ เฉพาะในตัวของเรา ศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ก็ตามเถอะ ปฏิบัติให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกประการไม่ให้ผิดพลาด ไม่ขาดตกบกพร่อง สำรวมระวัง ในศีลนั่นเดียว เมื่อสำรวมระวังในศีลแล้ว ตัวตนเองตัวของตนเองนั่นน่ะ ก็รู้สึกตัวเอง ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรดีอะไรชั่ว ความชั่วย่อมละได้เพราะเหตุที่เราเห็นชั่ว เราสำรวมไม่ต้องละชั่ว หมายความว่า สำรวมเนี่ยค่อยละอะไรละชั่วแล้วค่อยสำรวม เมื่อสำรวมแล้วขานี่ ไม่เห็นสิ่งใดขาดตัวบกพร่อง บริสุทธิ์หมดจดทุกอย่าง มันเลยกลายเป็นสมาธิในตัว สมาธิเลยตั้งมั่นในนั้น แน่วแน่อยู่ในนั้น เป็นจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวในที่นั้น เมื่อจิตแน่วแน่เป็นสมาธิแล้วย่อมมองเห็นสิ่งต่างๆ ผิดได้ถูกดีได้ชั่วหยาบได้ละเอียด มองเห็นได้ด้วยปัญญา ละกิเลสได้ด้วยความด้วยปัญญา ปล่อยวางได้ด้วยปัญญา ปัญญาในที่นี้นั้น หมายความถึงเรื่อง ปัญญาที่เราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะอารมณ์ทั้งปวงหมดนั่นนะ เห็นเป็นโทษทุกข์ เห็นเป็นบาปอกุศล มันไม่ดี เราละได้ ยังความเกี่ยวข้องกับหมดทุกประการ เราละหมด อันนั้นแหละตัวปัญญาอันที่ละได้นั่นแหละปัญญา เราทำทุกวันในนี้เนี่ย ทำความเพียรภาวนาก็คือปัญญานั่นแหละ เห็นโทษเห็นทุกข์ เห็นภัยก็คือตัวปัญญานั่นแหละ มันทางมีสมาธิไปในตัว เมื่อจิตตั้งมั่นลงในสิ่งเดียวแล้วอันในอารมณ์มันเดียวแล้ว ก็มองเห็นนั่นแหละความชั่วความผิดทุจริตต่างๆ ความเกี่ยวข้องกังวลนั่นแหละ แล้วก็ละนั่นมันเป็นปัญญาไปในตัว ศีลสมาธิปัญญาเลยรวมมาเป็นอันเดียว ว่าถึงเรื่องศีลแต่ถ้าเป็นสมาธินะฮะเป็นปัญญา ว่าถึงเรื่องศีลนั่นแหละ คือพิจารณาถึงเรื่องศีลนะกำหนดถึงเรื่องศีลนะ ตัวปัญญานั้นก็เกิดขึ้นพร้อมนะ คนไม่มีปัญญารักษาศีลไม่บริสุทธิ์หรอก ต้องมีปัญญาจึงรักษาศีลได้ที่ปัญญาจะเกิดก็เพราะมีศีลให้เพราะไอ้มีสมาธิ พร้อมไปในตัว ศีลสมาธิปัญญาได้รวมเป็นอันเดียว เราไปมัวแต่พิจารณาเราไปมัวแต่แสวงหาถึงเรื่อง ปัญญายังไงจะเกิดอะไรต่ออะไรต่างๆโอ้ยไปใหญ่ไปโต เราไม่เข้าถึงตัวหลักตัวนี้น่ะ เข้าถึงสมาธิตัวศีลสมาธิปัญญาอยู่ในที่นี้แหละไม่ต้องไปหาที่อื่น มันรวมมาในที่เดียวนี่ทั้งหมด